ฮัลโหลสบายดี
สบายด
มาพบพ้อกันอีกแล้วคนของใจมาพ้อกันอีกแล้วเมียน้อยเมียใหญ่
ี
เออเอา
<laughs> อิ้วสู้นะเออ เป็นเพราะปากนี่แหละ อืม เป็นเพราะปากทำให้เขาด่าว่าสันอืมทำให้เขาด่า หัวข้อก็ทำให้ขึ้นขึ้นหัวข้อแบบนั้นก็ทำให้เขาด่าพอเขาด่าแล้วก็รับไม่ได้ แล้วก็ออกมาโวย อืม ต่อไม่พูด ต่อไม่ทำอะไร ต่อจะนอนอยู่หรือว่าต่อจะไปไหน หรือว่าจะไปไหนในเส้นทางในในในโลกใบนี้เอาเอาสิใช่อืม ก็ว่าเหมือนเดิม อืมแม่นแม่นพี่ พี่เคยหรือน้องน้องเมียเขาบ่เขาบ่ส่งสายตาหากัน เขาว่าว่าเขาส่งสายตาหากัน เขานั่งกินข้าวก่อนเขาว่าบักเป๊กก็ยิ้มเป้ยเป้ยใส่น้องเมียเขาว่าน้อง
เป็นยิ้มหวานหรือบ่หวานนี่
อืม
<laughs> กันว่ายิ้มกันเดียวไห้เดียว
อืม
เรียกว่าห้องไห้แต่มันจะว่านั่น
มันบ่ได้แม่นว่าเป็นน้ำซุปข่อยนะ
ถามเมียเขาเองนี่นี่ถามนางมนเองนี่เด้อ
เราถามก็มันก็มันก็พูดกลบเกลื่อนอีกคกน่ะ
เป็นอะไร
เพราะว่ามันมัน <laughs> มันใจนี้เนี่ยใจมันแทบขาดแล้วตอนนี้น่ะ มันหึงผัวมันใส่น้องมัน เพราะมันไม่สวย เพราะมันหน้าดำเพราะมันอ้วน
เออ
อืมหน้าผากก็ใหญ่ จมูกก็เหมือนจมูกหมู นมก็ใหญ่อ้าวผู้ชายมันชอบนมใหญ่เด้ มันไม่ชอบนมน้อยเด้ เออ จะบอกให้ มันพอตายแหละแต่มันกบเกลื่อน มันทำท่าหัวเราะ แต่ในใจมันนะโอ้โหสุดๆ แต่มันพูดอะไรไม่ได้เพราะน้ำเต็มปากว่าสัน
เว้าไปเองเบิดเนาะ
อืม คิดเองเออเองอะไรเองไปหมดเลยนะคะ อืม
เอาเว้าแน่คอมเมนต์ในช่องข่อยหนึ่ง
มาเหมือนเราน้องอ้นนะเธอน่ะพอได้แล้วนะอ้น เธอไม่สงสารพี่เธอบ้างเลยเหรอ ที่แอบลับๆกินกับพี่เขยเธออะไรทำนองนี้แหละพี่น้องลายเงาหักที่ข้านว่าเอา
เพิ่นลบแล้วคอมเมนต์
คร่าวๆเอาคร่าวๆทำไมต้องไปพูดแบบว่าเขากินกันลับๆหืม
ปล่อยเขาไปได้แล้วครอบครัวของเขาทำนองนี้ เธอ
ทำท่าหวังดีนะน่ะอันนี้นะเขายุพี่น้องนี่นะเขาเอื้อมแบบคอมเมนต์ที่มันยุให้พี่ให้น้องเขาทะเลาะกันแตกแยกกัน
เธอน่ะควรมันออกมาจากเขาได้แล้ว
เออ มันอยู่ให้ครอบครัวตีย่องกู สงสารกูบ่ต้องมาสงสารกู เออ no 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 กูกับซิโน่คือลูกกูอีกแบบนี้ ไม่ต้องมาสงสาร เพราะว่ากูรู้ดีว่าอะไรคืออะไร กูรู้ดี กูสามคนนี่กูรู้ดี เข้าใจปะในเรื่องลับๆน่ะ เออ <laughs> เออ ส่วนส่วนคนอื่นไม่เกี่ยว เข้าใจไหมคะ คนอื่นน่ะไม่เกี่ยว คนอื่นมันก็เป็นแค่ ฟังมาพูดฟังคนอื่นพูดแล้วก็เก็บไปกิบไปดอยไปดอยไปดิดไปดุดไปดอยใส่กัน ไปผสมประสานกัน ก็เลยจากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็บานปานมาถึงทุกวันนี้ ไม่จบไม่สิ้นเรื่องน้องเขยกับเรื่องอ้ายเขยกับน้องเมียนู่นนี่นั่น กูสิบอกไว้ให้เด้อ ครอบครัวกูน่ะปกติดีเรื่องผัวผัวและเมียนี่บ่ค่อยมีปัญหา กูสิบอกว่าฮะสิ่งที่มีปัญหากันเด้อคือบ่มีเงินให้กูแล้วกูมีปัญหากับผัวกูนั่นนี่แหละคือเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่สำหรับกูถ้าบ่มีเงินแล้วกูสิโวยกูสิหงุดหงิด สู้เข้าใจบ่ เออ นี่คือเรื่องใหญ่ เออ เรื่องผัวกูบ่สิไปมักผู้นั้นบ่หรือมักผู้นี้บ่หรือสิแอบมักการมักคนอยู่ในใจนี่มันมีไผฮู้คือข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยก็แอบมักคนนี่เบาเพชรฮู้จักบ่เราก็ยังบ่ฮู
มันเป็นสิ่งที่บังคับห้ามกันบ่ได้เนาะ
้ เออ มันห้ามใจกันบ่ได้การที่มีผัวมีเมียบางคนมีผัวมีเมียก็แอบมักนี่มันก็เป็นเรื่อง
ความรู้สึกดีๆต่อกัน
เออมันมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่มันก็บ่สามารถที่เลยเถิดได้ว่าซั่นเราต้องรู้ขอบเขตว่าเออกูมีครอบครัวแล้วนะกูมีลูกแล้วนะกูมีเมียแล้วนะกูต้องให้ให้เกียรติลูกกูให้ให้เกียรติเมียกู
ฮักกัน
คนเฮาเขาต้องคิด
มนุษย์ร่วมโลกเนาะ
กูแอบมักมึงอยู่ในใจแบบนี้ค่ะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเลยเลยกว่าเหตุได้เข้าใจบ่
แม่น
อ่า เพราะฉะนั้นน่ะเรื่อง อ้ายเขย หรือน้องเมียเนี่ย สู้บ่จบเองมันว่าแม่นว่าซุมกูบ่จบเด้ เพราะว่าพวกมึงนั่น
ลูกลูกอยู่บ่ยาบ่เศร้า
โอ้ยเสียงดังเด้อพี่น้อง
หรือฟื้นเออ
เสียงดังถนน
ถ้ามาหากันปุ๊บสู้กับสิเว้าเรื่องไอ้เขยเรื่องน้องเมียกูก็เลยเอาประเด็นพวกมึงนั่นแหละ เอามาพูดเข้าใจบ่บาทนี่ค่ะ จริงๆแล้วมันก็บ่ได้เกี่ยวกับไผทั้งสิ้น เออทำไมไม่จบไม่สิ้นคนที่ไม่จบนะคือพวกมึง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 ที่คอมเมนต์อยู่หั่นแหละเข้าใจบ่บ่แม่นคนอื่นอันนี้กูพูดเฉพาะคนที่มันคอมเมนต์เด้อ นะ คอมเมนต์มึงนั่นแหละ สารแหน่เสือกถ้าเข้ามาหากันมาเล่นนำกันเอื้อยน้องสู้บ่อยากให้เล่นนำกันเลยติความคิดสู้ บ่ สู้บ่อยากให้เล่นนำกันเลยบ่
เนาะเนี่ย สิไปเล่นนำไผเนาะ
อ่ะ คุณกูก็มีกันอยู่แค่นี้สิบ่ให้เล่นนำกันเลยบ่คะ อ่า คิดมาได้ยังไงเนาะ พอเขาเอามาเหตุประเด็นเอามาตั้งหัวข้อเขาว่าเป็นเพราะปากพวกเธอเองนะไม่จบไม่สิ้นนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร ในกอไผ่มันไม่ได้มีอะไรเนาะมันมีแต่หน่อไม้จริงๆแล้วนะเออ แต่ซูน่ะไปใส่ไข่เองว่าสันซะซูมาตีไข่ใส่เองที่บอกไว้ให้ เออเรื่องทุกเรื่องในในครอบครัวกูนี่โลกภายนอกบ่สามารถรู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกไว้เลยว่าโบรู้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรื่องเฮือนเรื่องซ่านเรื่องที่เรื่องทางกูกันไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะรู้นิดนิด แต่ตื่มตอนมาซะจ๊ะมันยังก็แล้วแต่ เออ ถ้าไม่อยากให้คนรู้ก็อย่าเผยแพร่ชีวิตสิไม่เผยแพร่ได้ยังไงฉันทำ YouTube เอ่ออันไหนดีฉันก็เผยแพร่ในด้านที่ครอบครัวฉันเองฉันไม่ไปนั่งด่าใครก่อนนะคะ อยู่ๆฉันจะมานั่งด่าคนออกมานั่งด่าคนนั้นคนนั้นพอคนนั้นมีประเด็นเอาคนนั้นมาด่าพอเห็นเขามีประเด็นมีกระแสอยากดังกับเขาไปเสือกเรื่องของเขานะคอยบ่เฮ็ดแบบนะสันดานเขาบ่มีแบบนะอืม แต่สันดานข่อยมันมีตรงที่ว่า
เสือกแต่เรื่องครอบครัวตัวเอง
มึงมาเสือกเรื่องของกูนะกูด่ามึงคืนเข้าใจบ่ เออกูบ่เฮ็ดเด้เอาเรื่องครอบครัวคนอื่นไปด่านะเห็นบ่ดารงดาราเขาผิดกันก็ถึกหรือว่าเรื่องอ่ายูทูบเบอร์ดังต่างๆที่เขาผิดกันทะเลาะกันกูบ่เสือกบ่แม่นเรื่องของกู
แม่น
เออ ทั้งๆที่เขาดังนะถ้ากูอยากเสือกกูยังเสือกได้นะเขาดังกูบ่เสือก
เว้าแต่เรื่องในครอบครัวเจ้าของพอ
เออ ว่าแต่เรื่องครอบครัวกูเองนี่แล้วแต่ผู้ใดเบิ่งแล้วสิพิจารณายังไง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ดู แต่ถ้าคุณคิดไม่ดีกับเรา เราก็ต้องออกมาพูดออกมาตอบโต้มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ของของคนที่มีจิตใจ เราไม่ได้เกิดในต้นไม้ได้เรามีพ่อมีแม่ได้ทุกคน
แม่น
ทุกคนเกิดเกิดมาต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทุกคนเกิดมาต้องการอบรมทุกคนก็ต้องต้องมีพ่อมีแม่น่ะสั่งสอนมาล้วนแต่ว่าสิใส่คำพ่อคำแม่บอหรือบ่ใส่บอหรือว่าครูบาอาจารย์บอบางคนเรียนสูงมีครูบาอาจารย์สอนมาอย่างดี แต่ในใช้ใช้ใช้ชีวิตการเดินทางแบบผิดๆหาด่าชาวบ้านนะพี่น้องอืม คิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองถูกอะนะ
จ้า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 
มันบ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย อันใดกับพิษอันใดกับบ่ดีเบิดไม่ ในเมื่ออะไรมันไม่ดีแล้ว ก็ปล่อยเลยค่ะทุกวันนี้ฉันทำคลิปแบบชิลๆสบายๆไม่ต้องมานั่งเก่งไม่ต้องมาเก๊กท่าว่าโอ้ต้องพูดจาดีพูดจาหวานไม่ค่ะดิฉันเป็นตัวของดิฉันเองใครจะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็เขามาเบิ่งรถมาเบิ่งหลายๆชวนกันมาเบิ่งหลายๆเออพากันมาหมักแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าหลายๆเวลาฉันเว้าขึ้นล่ะพวกเธอก็อย่าเครียดให้ฉันล่ะ เนาะ เออพวกเธออย่าเครียดให้ฉัน ควรจบได้แล้วว่าสันบอกคอมเมนต์นั่นให้จบได้แล้วเรื่อง พี่อ้ายกับน้องเมียนั่นบ่แม่นพวกกู พวกกูน่ะไม่มีอะไรนะกอไผ่ มีแต่ทางงานหน่อไม้ออกมาไปหาหน่อไม้มาแกงแค่นั้นแหละกูเข้าใจบอก เออ ว่าอะไรเรื่อง
สมสมมากดดันแบบนี้สมมุติว่าถ้าเกิดมีธุระอีหลีน้องมนต์ไข้ข้อยกับอ้นใหญ่ก็ต้องพากันไปหาเอายาเอาอิหยังมาให้เอื้อย
เออ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่พวกมึงที่พวก
ก็สิไปนำกันได้กันว่าจั่งซั้นเนาะก็สิยากปานนั้นเนาะ
พวกคุณเออพวกคุณพูดนะที่
ธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
ที่พวกคุณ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 พูดนะนะ เออมันก็อยู่นำกันมองหน้ากันมาได้แล้วนะอดเนาะใช้มึงมามองหน้ากับกูดูเออ <laughs> เออเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยแต่ละครมันก็เล่นในเบิ่งมันน้องเมียกับเมียเขาอยู่นำกันจนมีครอบมีครัวออกไป
อืม
เขาก็ยังอยู่นำกันมันยังบ่เป็นหยังแต่คนมัน
เออ มันจะเกินไปเหรอสูน่ะมันเกินไป
บ่จับผิดกันเนาะเออ
เออว่าเฮานี่ได้ป่ะเฮานี่ได้ว่าบ่จบว่ะ
อันนี้ เอะอะไว้
อืมเอามาเฮ็ดประเด็นให้เขาเว้าให้ว่าซั่น
สิ่งที่น้องใส่หัวข้อเมื่อวานนี่คือเขาคอมเมนต์มา
เออ
เขาคอมเมนต์มาแล้ว
เออ
เออ เขาคอมเมนต์มา
ใครก็จะเป็นไรอ่ะ
น้องเขาเลยเอาคอมเมนต์นั่นแหละเอามาเป็นหัวข้อบ่แม่นว่าน้องเขาตั้งใจใส่หัวข้อเพื่อให้ดึงดูดนี่ยังพระเจ้าคิดไปเองอันนั้นน่ะ
เออ เออ เออ
ความหมายคือเขาเอาหลักฐานที่พระเจ้าพิมพ์นั่นแหละ
เออ
คลิปก่อน
เอามาเป็นหัวข้อ
คลิปก่อนที่จะมีอันคลิปหัวก่อน
เออแม่น
อย่าไปลบเลยล่ะเอาไว้หั่นเดี๋ยวสิว่าอัน
เออ บัดพ่อผู้ข่อยเอามาเว้าปุ๊บผู้เจ้าก็ไปลบบัดนี้ผู้เจ้าก็ฉลาดเนาะ
ไว้อันนั้น เออแม่นแหละอย่าห้ามลบ
เออ
เออ
ได้
แม่นให้ให้ให้ว่าเฮากูเอาเองเด้บัดนี้
เออ
อืม
เออให้ได้ความพิมพ์มันอารมณ์
เห็นหลาย หลายคู่หลายคนน่ะไปด่ากูในน้องใน
เออ
ในช่องน้องก็นะคะก็บ่เป็นหยังดอกเรื่องไร้สาระกูบ่เอามาเก็บมาคิดดอก
เออ
เออเรื่องสวยเรื่องงามมึงสวยอย่าบอกมึงงามดอกก็แน่นอนดอกกูก็สวยที่สุด <laughs> กูสวยที่สุดใช่ป่าวะ
สวย สวยที่สุดในสามโลก
เอา อ่าใครว่าไม่สวยช่างมัน
เออ
ฉันสวยไว้ก่อนฉันสวย
สวยข้างในด้วย
คนเฮาก็ต้องชมตัวเองแหละเนาะ
อืม
แม่น
ไม่ไปชมคนอื่นก่อน
เอ้ ยหน้าผากกันใหญ่หูดังกันใหญ่ว่าซั่นนมกันใหญ่เอาพระสิฮีรีบคือมึงน่ะเนาะเออ <laughs> เออถ้าฮีรีบนมรีบมาผู้ชายเขาบ่เซิงเด้อจะบอกฮะจะบอกว่าให้ซะทุกวันนี้ผู้ชายเขาชอบแบบอวบๆนะ
<laughs> เอา ร้อยทั้งร้อยอีหลีนี่ก็
เออ
ก็ยากเด้
เออ
เจ้าต้องมีนมมีหุ่นเด้
เออ
มันยังดึงดูดเพศตรงข้ามอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
สิบอกไว้ให้ซะ จอยไรนี่เท่านี้เท่านี้กำงิ้มซ้ำงิ้มมากระบกนี่ว้าย
เออ
เขาบ่เอาเด้อผู้ชายน้องสิบอกให้
บ่มี บ่ เพิ่นก็ยังไปเฮ็ดเด้ผู้บ่มีเห็นบ่เขาก็ยังมีศัลยกรรมไปเฮ็ด
อืม ถามว่า รสนิยมคนน่ะมันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันบางคนผู้ชายเขาก็ชอบคนอ้วน
อืม
อืม
บางคนก็ชอบคนผอม
อืมบางคนเขาก็ชอบคนผอม
แล้วแต่คน
บางคนเขาก็ชอบคนอวบผอมมากเกินไปเขาก็ไม่เอาอ้วนมากเกินไปเขาก็ไม่เอาผู้ชายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
แต่ว่าถ้า
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเอาง่ายๆจบ
แต่ถ้าตามสถิติเต็มร้อยจริงๆนะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชายจะชอบคนที่หุ่นดีอวบแล้วก็มี
มีนมใหญ่
ใช่
มีหีใหญ่เข้าใจบอก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายต้องไปในทิศทางนั้นเดียวกัน
เออ
อ่ะจริงๆอันนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
หีรีบแต่เขาเอา
เออเพราะว่าบ่าวเพชรรู้ได้ไงเพราะบ่าวเพชรผ่านผู้ชายมาความหมายผ่านคือมีหมูมีหยังมา
ผ่านผู้ชายมาซะ
เออ
เออ
ผ่านผู้ชายคือความหมายมีเพื่อนมีอะไรเวลาเราผู้ชายคุยกันเขาจะถามมาเลยเฮ้ยมึงมักมียิ่งแบบไหน
เออ เออ
โอ้กูมักดักให้ไงนุ่มไม่ไงแล้วเนาะ <laughs> เออมันจะไปทำนองนั้น
เออ แมน
เออแล้วก็อุ่นอวบจังหน่อยพอถึงกับอ้วนมากให้อวบแมน
ขาวขาวแน่ อ่าขาวขาว
แล้วแล้วก็พร้อมเนี่ยบ่ได้กันกูกันกูกวาดมันก็ถือตากระดูกกูก็บ่มักเออ
บางคนกับบ่ขาวก็ได้ ผิวเกลี้ยงดำแบบดำเกลี้ยงก็โอเค
แมน มันจะไปทำนองนั้นผู้ชายนะประมาณนั้นนะพี่น้อง
อ่า เอ้ ยอันมาเว้าสิกู
เออ
อันนั่งหน้ามึงอะโชว์แน่ก่อนสิเว้าสิกูนั่น
อืม
อ่า
โซ่จังได้มีแต่คนเฒ่า
แต่ว่าพอคบกันไปนานเป็นผัวเมียแล้วก็เรื่อง ความผูกพันมันสิมากกว่าบัดนี้เนาะ
เออมันความผูกพันมันบ่เกี่ยวแล้วกับเรื่องบนเตียงนั่น
เออ แมนผัดกันเป็นผัวเมีย
เออแรกๆมันก็อันนั้นอยู่แหล้วเรื่องบนเตียง
เออ
เช้ากลางวันเย็นเที่ยงโอ้เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตีสามตีสี่ยันตีห้าหรือหกโมงหมดแหละ
เออ เอาครับถ้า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 พูดไม่ลามกนะ
อิ๊ ว
บ่ได้นอนพอดี
เออขนาดกูทุกวันนี่ก็เช้ากลางวันเย็นขนาดทุกวันนี่แหละนะ
เออ แต่หมอเขาบอกนะ
เออ
อันนี้หมอเขาวิจัยมาแล้ว
<laughs> ฉันละเมื่อยเมื่อยฉันเมื่อยแล้วนะ
หมอวิจัยมาแล้วได้ไหม
อะไร
ถ้าผัวเมียเนี่ยต้องมีเซ็กกันอาทิตย์อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง
โอ้ ยเธอนะห้าครั้งต่อวันฉันละเหนื่อย
เออ เพราะว่าหนึ่งสานความสัมพันธ์ในครอบครัว
เออ
สอง
เช้ากลางวันเย็นเที่ยงบ่ายโอ้ตอนบ่ายไปลักลี่อยู่ไซนอนบ่ายนี้กู
เออ ทำให้มีสุขภาพจิตใจดี เออ อันนี้ อันนี้เพิ่นบอกมานะพี่น้อง
เออเอาละซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เว้าม่วนแบบผู้ใหญ่เลยพี่น้องอันนี้
บ่เข้าใจกันแล้วแต่เออผู้ใหญ่แล้วนี่จังได้ออกมานี่
เออ
เออ